มึงซื้อให้กูเหรอ
มามาช่าง
มามึงซื้อเองดิ ลำพังตัวกูจะแย่งข้าวหมาแดกอยู่แล้วเอาตังค์ไหนซื้อให้มึงอะ
กูเข้าใจกับเพื่อน
ได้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 ครับได้ครับพี่ได้ครับ
ฮะ
ถ้าใครมาตอบทวิตกูบอกขายเท่าไหร่กับมือตัวนี้ไอสัตว์เดี๋ยวกูก็ทืบแม่งหรอกมันใครวะ
น่าจะปลอม
เท่าไหร่ครับช่าง
อีจีอะไรเนี่ยมันรั่วอะไร
เอ้ยกูมีซาซิมิได้ไงอะคนดู อ๋อกูรับมาเหรอ
อ่อนที่ไหน
จ๊อบอะจ๊อบจ๊อบ
สองสีแดงครับหลอดแตกสองล้อหน้าครับ
อ้าวจ๊อบ
มึงรอกูแป๊บนะบอล กูแดกช้ากว่า
กูกำลังกินอยู่
ไม่ถ้าเราเล่นข้างในเราห้ามดันออกไปนะเว้ย
อร่อยดีนะ
ข้าวเหมือนข้าวบูดเลยว่ะเหม็นชิบหายเลย
ทำไมกูรู้สึกว่าอร่อยวะ
ใช่เหรอฝีมืออิซุนีปะเนี่ย
ฝีมือพ่อมึงไอ้เหี้ยเปิง
สติไปสติ
ไอ้เหี้ยเนี่ยน่าจะโดนกูกระแทกหน้าด้วยปากฉลามสักทีด้วยอ้าวข้าวยังไม่ขึ้นอ้าว
สี่แปดนะครับ
เจ้าราม
ว่าไง
ลงหน่อย
ฮัลโหลห้ามห้ามออกไปเล่นข้างนอกนะห้ามเดินห้ามวิ่งออกไปข้างนอกนะย้ำนะ ห้ามเดินออกไปข้างนอกนะ
มันจะขึ้นทำไมอ่ะ
พยายามพยายามไฟตรงนี้รามรามตรงนี้ปืนมันยิงฟรีพยายามไฟตรงนี้ไอ้ตรงทางเดินอ่ะทางเดินขึ้นอ่ะ
โอเคครับผม
เข้าไหมครับ
เฮ้ยรีบๆเต้นนะว่ามันมากันแล้วนะ
เชื่อใจผมได้เลยไม่ต่ำกว่าสามศพ
หรือร้อยยี่สิบโลมาปิดทางเข้าทางมันเข้าทางได้นะ
ไอ้หลุยไม่อยู่ไงห้าร้อยโลอ่ะ
ใช่ห้าร้อยโลอยู่กับใครวะไอ้เหี้ยกูอยากให้มาปิดสักทางว่ะ
ห้าร้อยโลพี่ก็ได้
สวยพี่พี่เร็วๆพี่รีบทำรีบทำ
แลนบนพี่แลนบนแลนบนแลนบนข้างบนพี่
เบิกข้างบนได้เลยพี่
พี่ไปข้างบนพี่พี่ไป
พี่พี่
ปิดปิดปิดข้างบนเลยไปปิดข้างบนเลย เนี่ยปิดตรงเนี้ยไม่ให้รถมันเข้ามา
มาแล้วนะ
มาแล้วนะมาแล้วนะ
มันมาแล้วนะ
ไอ้ดอมมันมาแล้วนะ
มันมาแล้วนะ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 
อยู่ไหนกันไม่ได้อยู่ด้านล่างกันหรอโหลบอกเนี่ย
ได้บวกแล้ว
บอกข้างล่าง
มันมาแล้ว
ได้บวกแล้วเพื่อนได้บวกแล้วเว้ย
ข้างล่างดิเฮ้ยออกดิกูจะไปเล่น
เนี่ย
รอมันขี่ปั๊มเข้ามานะ
แม่งกูภูมิใจวันนี้เล่นกับพวกมึงจัดเลยอ่ะ
ภูมิใจเหมือนกันพี่ฟัง
ภูมิใจกับพี่ใจเหมือนกันพี่
ใช่ใช่ใช่ภูมิใจเว้ยภูมิใจเว้ยภูมิใจเว้ย
สู้เว้ยสู้เว้ยสู้
เอาได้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  เอ้ยยิงอะไรอ่ะยิงอะไรอ่ะยิงอะไรอ่ะเออว้าวว้าวว้าว ยิงอะไรอ่ะตาเบียเปล่าน้องยิงโดนหรือเปล่า ยิงโดนหรือเปล่าเฮ้ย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 
ยิงโดนไปควาย
อะไรหรือเปล่าไอ้สัตว์เอ้ย
มาต้องให้ตัดแว่นให้ไหมไอ้เหี้ย
ตาเขหรือตาเขตาเข
เข้ามาไหนอ่ะเข้ามาไหนอ่ะ
ดูข้างบนด้วยนะดูข้างบนด้วยนะเดี๋ยวมันมาตลบหลังนะ
โดนเหยียดอยากโดนปืนยิงอ่ะ
เฮ้ยอยากให้พี่กูโดนนะกูก็โดดไปรับกระสุนแทนไอ้สัตว์ เฮ้
มันจะขับเข้ามาหาเราไอ้เรา
ไอ้ไม่เข้ามาปืนเตรียมเป็นร้อยกระบอกไอ้เหี้ยตรงเนี้ยปืนกูเตรียมกันเป็นร้อยกระบอก
มีระเบิดมีอะไรเยอะมันก็เข้ามา
อาพีจงบีจีอ่ะเข้ามาดิ
เดี๋ยวชาไปเอาปืนหลังบอก
เกมอะไรอยู่อ่ะ เกมไหน
เอาปืนใต้ใต้บอก
ไปไหนอ่ะ
ไอ้สาระตั้งไอ้วอลด่วนเลยเพื่อน
ให้แบงมาไม่ไม่เพื่อนเดี๋ยวกูกระโดดตั้งไอ้บอยโอเคครับผม
มึงเข้า
ไอ้ยิงอะไรอ่ะเฮ้ยโดนยิงเลยเหรอ
มันยิงให้ตำรวจมาทำไมอ่ะ
เหมือนมันเอ๋อไอ้เหี้ยทำตัวตลกนะพวกมึงไอ้เหี้ย
กูโดนจริงกูโดนไฟช็อตกูเป็นหมัน
ไอ้เหี้ยมันมันมีแค่ปืนด้วยว่ะ
เอ้ยเอ้ยบอลบอลเพื่อนกระเถิบไปกูหน่อย เดี๋ยวกูโดน
อัดกันอัดกันพี่ชาย
ว้าวตกใจ
ไม่เป็นโควิดให้มันรู้ไปว่า
มีแค่ปืนอ่ะ
ครับพี่ชาย
อะไรเลยเขาเขาไม่กล้าเข้าเลยหรอ
นี่มึงจะให้แลน
ชอบชอบทำอีกทำอีก
ผมจะไปรู้
ยิงแลมโบหน่อยได้ป่ะปืนอ่ะปืนไหน
เฉยๆคันเดียว
แลมโบเฉยๆยิงมาหน่อยยิงมาหน่อยปืนปืนกันปืนเฮ้ย
เอาพี่เปาปืนกระบอกเดียว
เอาเลย
ปืนก็บอกเดียว
เฮ้ยกูอยากได้ปืนด้วยวะ
ล่วงอ่ะจะเปลี่ยนเลย
ขยะสังคมเอ้ยยิงให้ตำรวจมา
มาไฟเลย
โอ้โหเออ
อยากโดนยิงจังเลยครับ
อะไรแล้วมันหนีไปไหนเนี่ยโอ้
แม่นจริงแม่นจริง
คนอื่นโดนยิงยางเป็นไงรถผมกลางแบบว่ามรสุมไม่เป็นไรเห็นไหม อยู่นาน
อันตรายสุดคือปลอดภัยที่สุดเว้ย
ก็ไปบึ้มบัมซัมเบ้กันไป
แล้วต้องมีเชิงมีเหลี่ยมกับมันหน่อย
อาสามสองก็ดีนะจอดอย่างนั้นนะ
ต้องบึ้มบัมซัมเบ้แล้วเนี่ย
เข้ามาหน่อยมันยิงโดน
ลาโก
ลูกากู
ลูกาโก
โอ้ my god
ต้องออกไปบึ้มบัมซัมเบ้แล้วทางเนี้ยเนี่ย
ซาเบ้
ไปกันไปสองคนเลยเรา
ก็ เฮ้ยเอาดีไม่เอาไม่เอาไม่เอาตัวหลุดไม่เอาไม่เอาไม่เอากลัวกลัวกลัว
เฮียไม่ตีแล้วคุยอย่างเดียวเนี่ย
ขอเข้าหน่อยพี่ขอเข้าหน่อย
ด้วยหลบด้วย
ผีบาโกโก้กลัว
โกโกวา
ชุดโกโกวาจังเลยอ่ะ
โกโกโกเราเราเรา แล้วมันอยู่ไหนอ่ะอีเชมันไปเข้ามาสักทีวะ
มาแล้ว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 ไม่บังไม่บังไม่บัง มาแล้ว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 
มันกลับมาอีกรอบนะมารีเทคนะ
มาแล้วเหรอไอ้เหี้ยแล้วกูกินข้าวแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
ให้แมงมาให้แมงมา
เฮ้ยข้างบนอ่ะมึงมึงแบกลงมาด้านล่างด้วยเว้ย
แล้ววิ่งออกไปไฟเลยดีกว่าออกไปไฟเลยดีกว่าวิ่งออกไปไฟเลยดีกว่าแม่ของแบบนี้ไม่เอาแล้ว
ผีบาโกโก้กลัว
ลงมาล่างหน่อยเปล่าก็ก็
ด้านล่างมีอยู่ครับพี่
ไปราคามันได้อุ้มมันถอยหลังมานะ
ทำไมเราไม่ให้เพื่อนที่อยู่ข้างล่างมาเล่นแต่ตอนเนี้ย
มาเล่นมาเล่นข้างหน้ามึงดิข้าง
เอารถจอดบังไว้ตรงนั้น
ปืนเราไปไหนวะเป่าอยู่ไหน
โอ้เชิดว้าวว้าวเชิด
อย่าดันดิพี่อย่าดันดิอย่าดันดิ
ไอ้นายอ่ะเข้ามาได้แล้วนายอ่ะ
แล้วมันจะขึ้นรถแอคทำเฮียแล้วไม่เข้ามาทีวะน้องเอ้ยเออ
กูทำเหี้ยอะไรวะ
เหมือนมันเก่งไงไอ้เฮีย
เอ้ยโดนโดนพี่ขอโดนพี่ขอ
ตึงทำเหี้ยอะไรวะต่อยแม่ง
ไอ้เหี้ยนี่มันเล่นกับแก๊งใหม่จริงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรไปละปั๊บปั๊บแหลมแหลมแหลมลากู
ไอ้เหี้ยเล่นเซฟจ้า
กูมีแต่บัตรพุ่งบริสุทธิ์
เอาเหรอน้องกลัวเหรอ กลัวหนอในตอบรามทีดิกลัวหนอ
กลัวเองก็เปล่าไอ้ราม
มันมีส่วนนะผมเรื่องเนี้ยเดี๋ยวดิดิ้นดิ้นเด็กแดกเลยอะดิ้นเด็กแดกเลยอะขึ้นบนรถแล้วดิ้นเด็กแดกเลยเดี๋ยวเอาไปโดนไปโดนไปโดนเป็นโง่เป็นโง่เป็นโง่มือปืนมีตาไหมครับเนี่ย
ตาเข
ไอ้รามขออยู่กับมึงได้ไหม
เดี๋ยวกูตบตาแตกกูแบ่งมีดเลยเพื่อนเร็วกูโดนยิงแขนขาดนะเพื่อนเอาจริงอะ
มันยิงไม่โดนเราตามมันเข
เอ้ยยิงอะไรอะเอ้ยใครยิงอะ
ยิงมันยิงมันยิง
โก้อยู่ปะน้อง
ทำแนงหนอ
มันขับแลมโบกินี่เอาเวทาดอร์
เอาไปแล้วก็แล้วก็
ไหนไอ้เหี้ย
ไอ้รามมึงออกไปแทงรถมันเลย
ไหนอ่ะ BC อยู่ไหนอ่ะ
พี่ตาม
ไอ้ตามมึงเอาแม่งดิ
พี่ตามอย่าพี่ธโน
ไอ้ตามอย่าตามไปโง่
หายแล้วหายเลยนะพี่
แหลมอีกฮะ
ไอ้เหี้ยเหมือนเราแม่งแก๊งอยู่มานานอ่ะมันกลัวนั่นน่ะ
ตึงกันหน้าตึงกันหน้ากลัวนั่นหน้าตึงกันหน้ากลัวนั่นหน้า
อ่าไอ้เหี้ยกูฟ้องพระแน่มึงอาบัติแล้วยิงเนนไอ้เหี้ยนี่
ไอโอชาเป็นหมันแน่กูบอกเลย
เปิดเพลงได้ครับผม
แล้วเราถ่าย TikTok ก็ยืนเรียงแล้วถ่าย TikTok
เต้นเลยไหมเต้นเลยไหมนั่นแหละ
เฮ้ยเราถ่าย TikTok เราดีกว่ามามามาต่อแถวถ่าย TikTok ดีกว่าพี่ต่อแถว
แต่โดน
เอาเหรอ
ถ่ายที่สองปุ๊บตายทุกรอบไม่เอาหรอก
เอาพี่มันมานะเราถ่าย TikTok เราเต้นอ่ะ
ใจเย็นจังอะครับใจเย็นจังอะครับเป็นน้ำแข็งแล้วมึงเนี่ยโหล
มันลงแล้วนะสองตัว
เทียบเลยเหรอเทียบเลยเหรอ
เอาทุกเหลี่ยมเลยดิเฮียเอาทุกเหลี่ยมเลยดิ
กลัวนั่นน่ะกลัวนั่นน่ะ
ขาที่สองไม่เข้ามาแน่
คนแก่นะอยู่
จ๊ะจ๊ะ
แก๊งคนแก่ไอ้เหี้ย
กูว่าเนี่ยกูว่าถ้าไอบอลล้มอ่ะมันเข้าเชื่อกูไหม
ไอ้เหี้ยนั่นแอคสุดเลยไอ้เหี้ย
แอนสิบห้าไหม
ชื่อเหี้ยอะไรเหี้ยหมึกเหรอคนเหี้ยชื่อหมึกกูจะเอาหมึก
มีด้วยเหรอ
มีคนชื่อหมึกด้วยเหรอวะ
เราเรามาเต้นด้วยกันดิเราเรามาเต้นด้วยกันดิ
ขอตบหนวดทีเด
เหนื่อยไหมเฮีย
มันน้ำพี่ซีที่เหมือนเหมือนกับพี่ซี
แฟนกูเสียไม่ได้การเป็นของกู
กูดิอาวุธเรา tier สามคนอะ tier สอง tier สามอะ
จ๊ะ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 เอ้ยมีลำโพงว่าเปิดลำโพงเปิดเปิด
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
แดนสิบห้าแดนสิบห้า
จ้าจ้าจ้าลองแล้ว
หนึ่งสอง
แป๊บนึงดิโอ้ยังไม่ได้เรียกเลยเหมือนรีบอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
แดนสิบห้านะแดนสิบห้านะ
เอาท่าแดนดิแดนสิบห้าดิแดนสิบห้า
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ ว
ค้ำไว้ค้ำไว้ค้ำไว้เพื่อนหลุดเพื่อนหลุดเพื่อนหลุดค้ำหน่อยค้ำหน่อย
เล่นไหนเล่นไหน
เฮ้ยเพื่อนมันหลุด
ไป
ไอ้เหี้ยมันยิงเป็นปืนกลเลยสัตว์
ไปเร็ว
ออกไปดิกูรออยู่
เล่นเล่นอย่าให้ปืนมันยิงฟรีอย่าให้ปืนมันยิงฟรี
ออกมาเล่นดิออกมาเล่นดิเฮ้ย
เฮ้ยกลัวออกไปช่วยเพื่อนเร็ว
เอาดิ
มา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 เอาเดียวเดียวเดียวเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย กูล้ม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 มันโง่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 
เพื่อนได้ชุบเพื่อน ชุบพี่อะไรไอ้สัตว์โง่
เออกูดูเพื่อนไปชุบกูดูเพื่อนไปชุบ
มันโง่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 มากไอ้สัตว์โง่มากมันโง่มาก
มันมันมันเฮ้ยอุ้มมันไปอุ้มมันไปอุ้มมันไป
เฮียแก๊งบีทีเดือนไอ้สัตว์คุณว่าบีทีเดือนเฮีย
ทำอะไรเบิร์กเอ๋เหรอทำอะไร
ไอ้โง่
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรเหมือนเป็นอ่ะเหมือนเป็นอ่ะเหมือนมึงเป็นอ่ะไอ้สัตว์เหมือนมึงเป็นอ่ะ
เฮ้ยเล่นวีดว่าไงวัยรุ่นสวนนี่สัตว์สวนนี่สัตว์
มาดิ มาดิ ทำอะไรมึงไอ้เอ๋ยควายกระจอกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเชิงเยอะเหรอใจเย็นเหรอมึงใจเย็นเหรอ ทำเยี่ยมเลยมึงทำเยี่ยมเลยมึงไปไหนอ่ะไปไหน ไอ้เหี้ยโง่ไปไหนครับไปไหนครับสุดสวยไปไหนฮัลโหลน้องเบเบ้น้องเบเบ้ไปไหนอ่ะ เอ้ยเย็นเย็นนะผมเย็นนะผมขอแทงทีได้ไหมครับอินน่ะ เอ้ยเอ้ยไปเจไปเจไปเจเฮ้อาร์กาลูกูกูอ่ะ
ทุกอย่างวะนะมึงจะวิ่งวนทำเหี้ยอะไรวะ
เออ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วตำรวจไปแล้วไปแล้ว
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
เลย
ช่วยเพื่อนหน่อย
ตายกระจอก
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้บอกโตเลย
ไอ้สัตว์โง่ไอ้เหี้ยทรงใจเย็นไอ้ควายกระจอกมาก ไอ้พวกเอ๋ยไอ้เหี้ย ทรงเยอะเหรอ
แหลมแหลมเยอะ
แทงดิแทงดิเหี้ยแทงดิฟังแทงดิ
ไปเลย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 
ด้านหน้าด้านหน้าเยอะ
ออกไปออกไป
ดันไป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 หน้าดันข้างหน้าดันไปข้างหน้าสิดันดันดันไปอย่าวิ่ง
อะไรอ่ะ
ทำอะไรมึงทำอะไรมึงเหี้ยอะไรมึงอ่ะแล้วมึงปั๊มยาทำไมอ่ะแล้วมึงปั๊มยาทำไมไอ้โง่แล้วมึงปั๊มยาทำไม ไอ้สัตว์มึงเก่งเหรอมึงปั๊มยาไหมอ่ะไอ้โง่ไอ้เหี้ย
ไปใกล้กู
เดือดมาก
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอาเดียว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 
กูเราเพื่อนสลบ
ใครโดนล็อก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 มา
ลมที่อะไรลมที่อะไร ลมที่อะไรเหี้ย
ภาพมึงรับตีเลือดควาย
ไอเอ๋อวิ่งหนีเฮียเออมุดหัวมุดหัว กระจอกไอ้เฮีย ไอ้เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในโอชาเดี๋ยวพี่ปลดให้เข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในมาดิดิมึงก็มานี่ดิ
ไอ้อุ้มมันไปดิอุ้มมันไปดิอุ้มไปดิอุ้มไป
มานี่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 
ล็อกทิกล็อกทิกเร็ว
ถอยไปดิถอยไปดิกูปลดเอง ปลดแล้วปลดแล้วโอ้โหเสียสองอันเลยเฮีย
หนึ่งพันสองร้อย
เลเบลเลยเลเบลไปห่อเลเบลฟังผม
ไปเลเบลไปเลเบลไปถึงเลเบลไปถึงเลเบลไปถึงเลเบล
ออกแล้วครับออกแล้วครับออกแล้วครับ
กูกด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 อยู่เฉยอยู่เฉย
ใส่เลย
กดแล้วเพื่อนกดแล้วเพื่อน
เพื่อนเข้ามา
เข้ามาเข้ามาเอ้ย
เนี่ยแทงเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้หมดนี่
ทำไมอ่ะแทง
มีพี่ไม่มีพี่ไม่มีพี่ไม่มี
มึงเป็นโง่ไงก็มึงเป็นโง่ไงเขาจับมึงไงโง่
ผมผมผมไม่ทำอะไรเลยครับตำรวจ
เก็บอาวุธเก็บอาวุธ
ผมไม่มีอาวุธนะครับคุณตำรวจผมไม่มีอาวุธนะครับผมไม่มีอาวุธนะครับ
ขอล็อกมือ
ผมไม่มีอ้าวแล้วผมโดนยิงอ่ะ ที่พวกกูไม่เคยเป็นมึงเกินที่เสียไม่ได้ยาว
ออกแล้วครับออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไปออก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 
ออกแล้วครับออกแล้วครับออกแล้วครับออกแล้วออกแล้วเก็บรู้แล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
รถคันนี้ได้รถคันนี้ได้
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
กระจอกกระจอกมากระจอกมากกระจอกมากกระจอกมาเลยอะ
เอาห้าร้อยโล
รถออกไปได้ป่ะ
พี่บอสมาครับผมพี่บอส
ป
กดกูได้ปะยังไงกดได้ปะ
รถออกรถออก
กดแล้วช็อปกดแล้ว
ห่อได้ปะวะ
ไปครับอุ้มไปอุ้มไปอุ้มไปช็อปมันไม่มีรถมันไม่มีรถเท่คันนี้เอาห้าร้อยโลออกดิ
เนี่ยคันนี้
มาอุ้มมาอุ้มมาเดี๋ยวอุ้มเองเดี๋ยวอุ้มเอง
ปล่อยแล้ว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 อุ้มก่อนได้ปะ
ตำรวจพวกผมไม่ได้เล่น
สี่แปดสี่แปดคันนี้รามรามรามสี่แปดคันนี้ราม สี่แปดคันนี้สี่แปดคันนี้สี่แปดคันนี้
ไปก่อนเลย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 ไปไปก่อน
เลยไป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 เลย
ไปไปไป
มาดิ
มาดิ